นาฬิกาอย่างวะ ราคาแค่ แปดสิบเก้า บาท กันน้ำก็ได้ มีปุ่มกดเปิดไฟหน้าจอ มีฟังก์ชันจับเวลา นอกจากจะโชว์เวลาบนหน้าจอแล้วยังมีวันที่ให้ดูอีกด้วย เพื่อนๆครับ และนี่ก็คือนาฬิกาทรงสปอร์ตยี่ห้อ DASH นะครับ ตัวเรือนและสายรัดทำมาจากเรซินและซิลิโคน เหมาะกับทุกๆคนที่ชอบนาฬิกาทรงสปอร์ตนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีงบน้อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับเพื่อนๆ เหมาะกับเพื่อนๆที่เป็นสายลุยนะครับ ใช้งานแบบไม่ต้องระวังเลยนะครับ ถ้านาฬิกาแพงๆเราก็ต้องคอยประคบประหงมเขาใช่ไหมครับ แต่นาฬิกาตัวนี้นอกจากราคาถูกแล้วคุณภาพเขาก็ถือว่าโอเคนะครับ เราสามารถใส่ลุยๆได้แบบสบายๆเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวผมซื้อมาให้ลูกชายใส่ไปโรงเรียนนะครับ ไม่ต้องมาคอยระวังว่าลูกจะทำนาฬิกาเป็นรอย หรือว่าลูกจะทำนาฬิกาหายนะครับ บอกตามตรงว่าตอนที่ซื้อมาตอนแรกก็กังวลเหมือนกันนะครับว่านาฬิกาเขาจะใช้ได้สักกี่วันราคาแค่ แปดสิบเก้า บาทเอง แต่ก่อนที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนั้น ผมทดลองให้ลูกชายผมใส่ไปโรงเรียนมา สอง อาทิตย์แล้วนะครับ นาฬิกาเขาก็ยังใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับเพื่อนๆ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ ตอนนี้ทางร้านเขามีโปรโมชั่นเรือนละแค่ แปดสิบเก้า บาทเองนะครับเพื่อนๆ แถมสียังมีให้เลือกมากกว่า สิบ แบบ ใครอยากได้ผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ รีบไปตามกันนะครับเพื่อนๆก่อนโปรโมชั่นนี้จะหมดลง